อันนี้ครับท่านผู้ชม
เออโพสต์เป็นจัดเลย
นี่คือ การเลี้ยง จี้งหรีดนะครับ นี่ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูการวิธีการเลี้ยงจี้งหรีดกันนะครับ อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ มันจะมาวางไข่ ตรงขุยมะพร้าวเนี่ยครับ ขุยมะพร้าวก็พรมน้ำให้ ชุ่มๆ เพื่อจะให้ แม่มันมาวางไข่นะครับ นี่ดูลักษณะการวางไข่ของ จี้งหรีดนะครับ พอดีผม
โพสต์ให้หน่อย
มาศึกษาเกี่ยวกับ
การเลี้ยงจี้งหรีด
การเลี้ยงจี้งหรีดนะครับ อันนี้ครับ
ถูก <laughs>
นี่ครับคนคนนี้ครับเป็น
ครับ คนเลี้ยงมา
คนเลี้ยงแล้วครับ
3-4 ปีแล้ว
อ๋อเลี้ยงมา 30 ปีแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ประสบการณ์ถือว่า
โอ้
ผลผลิตกำไร
หลายเลย
สำเร็จนะครับ นี่คือ
สำเร็จแต่ว่าแต่แหละหัวอาหารมันแพงเลย
หัวอาหารใช่ไหมหัวอาหารก็คือเป็นหัวอาหารไก่ไข่ผสมกับไก่ไข่บด
ครับ ไก่ไข่ บด แล้วก็เดี๋ยวเครื่องปั่นแล้วก็มาผสมลำอย่างละครึ่ง
อ๋อ
50-50
อ๋อหัวอาหารไก่ไข่บด
ครับ
ผสมลำ50-50
ครับอย่างละครึ่ง
อ๋ออย่างละครึ่งครับลักษณะ
ครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ และอันนี้ก็คือให้
ให้น้ำตอนตัวโตแล้วประมาณ 20 วัน
น้ำตอนโตๆครับ
20 วันต้องให้น้ำแบบนี้
อ๋อครับอันนี้คือ บ่อของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ใช่ที่เลี้ยงใช่ครับใช่
แต่เนี่ย นี่บ่อพ่อพันธุ์
มันโตละโตละ
โตแล้วใช่ไหมครับ
คือเดือนหนึ่งมันจะเริ่มฟักเริ่มไข่
อ๋อ1 เดือนหนึ่งก็เริ่มไข่
ครับ
นี่ครับ
นี่จับมาแล้วนี่
อันนี้ตัวไข่
ตัวที่ไข่ นี่ ครับจับพร้อมขายครับ
จะพร้อมขาย
ถ้าเราเคาะเราจะได้หลากหลาย ตัวไข่ตัวไม่ไข่
เราจะรู้ได้ว่าไงว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวไข่ท้องมันจะ พองๆออกตัวผู้มันจะผอมๆตัวไข่โดยรวมไข่จะเต็ม
อ๋อ เอาว่า ตัวเมียจะตัวโตกว่าตัวผู้
ถูกครับเหมือนคนเหมือนตั๊กแตนผมมีโครงการจะเลี้ยงตั๊กแตนเนี่ย
อ๋อแบบนี้เนาะ เป็นตั๊กแตน <laughs> นี่ครับ
ประมาณนั้นตัวเล็กตัวใหญ่เลย
อันนี้ก็เป็นบ่ออนุบาลนะครับ
บ่อเพิ่งเกิดเพาะเพิ่งเกิด
เพิ่งเกิดมาครับนี่ครับตัวเล็กๆนี่ครับ
3 วันครับ
3 วัน
เพิ่งฟักได้3 วัน
มันมีศัตรูอะไรไหมครับ
มีผมทำกรงแข็งแรงฮะก็ส่วนมากมีจิ้งจก
อ๋อ จิ้งจกนี่ไง <laughs> นี่ครับหนึ่งตัวเข้ามา
<laughs> ศัตรูคือจิ้งจก
จิ้งจกครับคือศัตรูสำคัญของ
ของนี่ก็มีมดนะ
จิ้งจกกับมดนะครับ
มดต้องมีถาดล่อเนี่ย
อ๋อนี่ครับ
ท่อ นี่แหละ
นี่ครับเขาทำ
ไอ้ช่างนี่เนี่ยช่างมันต้องมีขาโต๊ะมันต้องมี
ขาโต๊ะแล้วก็
การมด
กันมด
เมื่อก่อนใช้ผ้าเขียวๆอ่ะแต่ว่าหนูลงไปกินหนูกัดลงไปแล้วโอ้โห กินอิ่มเลยก็เลยต้องเป็นเหล็ก
อ๋อแล้วก็เราก็ใช้กรงเหล็กนะครับ
ตะแกรงเหล็กตะแกรงเหล็ก
นี่ครับ ตะแกรงเหล็กป้องกันหนู
ป้องกันหนู
ได้เป็นอย่างดีครับท่านผู้ชม
<laughs> ครับ
อ๋อนี่ก็คือบ่ออนุบาลนะครับ แล้วก็ถ้ามันโตขึ้นมาก็จะมี
20 วันแล้ว
20 วัน
ครับ
อันนี้ขุยมะพร้าวนี่ก็สำหรับ
ขุยมะพร้าวแช่น้ำครับ
แช่น้ำเพื่อให้ตัวอ่อนมากิน
มากินมาดูด
มาดูด
เพราะเป็นแมลงปากดูด
เพราะเป็นแมลงปากดูดครับอันนี้คือประมาณ
3 วันนะ
3 วันนะครับ
ครับ
นี่ครับที่มันออกมาประมาณ3 วันนะครับแล้วก็จะมีหัวอาหารเหมือนเดิมเหมือนตัว
ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวโตกินเหมือนกันครับ
โต กินเหมือนกันใช่ไหมครับโอเคครับ
ครับ แต่ว่ามันจะมีอาหารเสริมตัวใหญ่จะมียอดผักต่างๆกินหมด
ยอดผักอ๋อครับ ผมก็ได้มาศึกษา เลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ นี่ครับ ตัวโตเต็มวัย
เต็มไว้แล้วฮะได้เวลาจับแล้วครับ
นี่ครับ
เก็บไว้ก็กินไม่อร่อยแล้วเดี๋ยวก็กินเนี่ยมันกำลังไข่
นี่ คือการวางไข่ของ จิ้งหรีดนะครับ
จิ้งหรีดครับพันทองแดงทองดำ
พันทองแดงทองดำ นี่ครับเขาก็จะมาดูดเอา น้ำ
คือถ้าเราทำแบบนี้เขาจะไข่หมด
อ๋อ
คือถ้ากลางๆเลยคือ20 วันแล้วต้องเปลี่ยนเป็นก้อนหิน
20 วันก็ต้องเป็นก้อนหิน
ครับ
อ๋อครับ
ไม่งั้นเขาจะไข่หมดเขาคือเราจับ
อ๋อ
ต้องมีไข่คนถึงชอบกิน
ใช่ครับ <laughs> เพราะว่า
อืม ต้องกินไข่
จิ้งหรีดต้องกินไข่ถึงจะอร่อยนะอันนี้คือวิธีการวางไข่ของตัวจิ้งหรีดนะครับ
ครับ
ไข่ก็จะเป็นลักษณะ
โอเคเปิดเลยครับ
นี่ครับ
นี่
นี่ครับท่านผู้ชม
ใกล้ๆเลย เอาซูม
นี่
ใกล้ๆเลยนี่แหละไข่กำลัง
ครับ เป็นเม็ดเล็กๆขาวๆเหมือนข้าวสารนะครับ
ครับอันนี้ใกล้ฟักแล้ว
คล้ายๆไข่ใกล้ฟัก เวลาไข่ ตอนวางไข่แล้วก็ฟักตัวนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ก็ไม่เกินประมาณประมาณ7 วันไม่เกินนี้
7 วันฟักเป็นตัวนะครับ
ครับ ครับ เริ่มจะฟักแล้ว
นี่ครับเริ่มจะฟักเป็นตัวแล้วครับก็ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเป็นตัวเล็กๆนะครับ ที่ไต่รอบๆนี่ครับ
เริ่มบิน
แล้วก็ไข่แล้วก็เราก็เอามา ไว้ในบ่ออนุบาลนะครับเพื่อให้มันโต
คือที่ฟักผมจะอยู่ข้างล่าง
อ๋อนี่ครับ
นี่มันถึงว่าในกระสอบนี่ฮะ
อันนี้ครับ นี่ครับ
ไข่จะอยู่ในกระสอบ
วิธี
นี่ครับจะมี
ให้
กระสอบอยู่นอกสุดแล้วก็มีกระดาษหนังสือพิมพ์นี่แหละไข่
ครับ
นี่นะครับ
อ๋อนี่ครับวิธีการฟักไข่ของ
นี่เขาฟักแล้วฮะ
ฟักไข่ครับก็จะมีกระสอบแล้วก็
หนังสือพิมพ์ชั้นสองแล้วก็เอาเหล็กหรือไม้ทับสี่มุม
หนังสือพิมพ์ สี่มุม
ครับ
ครับ
เพื่อให้มันอุณหภูมิมันได้ฮะ
เพื่อได้อุณหภูมิ
ครับ
ลักษณะการ
ก็
ให้เขาฟักไข่และวางไข่ก็ไม่ยากนะครับง่ายๆครับ
ไม่ยากครับไม่ยาก
เลี้ยงแบบง่ายๆเลยครับศัตรูตัวสกัดก็คือ
จิ้งจก
จิ้งจก <laughs> นี่ครับเขาก็ได้เอา
ไม่แอบกิน นี่แล้วก็ต้องมีป้องกันมันปีนออกมาต้องมีกระดาษกาว
พวก ป้องกันปีนออกมาครับนี่ครับเขาก็จะมี
ก็ประมาณ
นี่ครับ
มาตอนเย็น
มาตอนเย็นก็
มาขอความรู้ได้ครับมาอุดหนุนได้
ครับ นี่ก็อยู่แถวบางพลี
บางบ่อฮะตรงนี้บางบ่อบางบ่อสมุทรปราการครับ
บางบ่อครับบางบ่อ บางบ่อสมุทรปราการนะครับ
เจ้าเดียวฮะ สดสด
มีเบอร์โทรไหมครับ
081
081
987
987
2184 ครับ
2184 ครับ นี่ ครับ
SR Farm SR เคนครับ อาชีพหลักทำเคน อาชีพรองเลี้ยงจิ้งหรีด
โอเคอันนี้คืออาชีพรองเขานะครับนี่ก็รายได้ก็ประมาณ
ครับ ว่า <laughs> นี่
ต่อเดือน
ไม่เยอะให้ไม่เยอะก็3,000ประมาณนั้นฮะ
อ๋อ 3,000 บาทต่อเดือนนะครับก็เป็นรายได้เสริมนะครับ
ครับครับ ครับครับ เสริมครับรายได้เสริม มีโครงการจะเลี้ยงตั๊กแตนเดี๋ยวค่อยมา
นี่ครับ ผม
สัมภาษณ์ใหม่
<laughs> เดี๋ยว
อีก2 เดือน2 เดือน
คลิปหน้านะครับผมก็จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ
ครับ ตั๊กแตนครับ
โอเค
โซนนี้ผมจะเริ่มเลี้ยงกำลังเพาะหญ้าอยู่ครับ
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเตือนคลิปใหม่ต่อๆไปนะครับ ผมก็จะ นำคลิป ให้ท่านผู้ชมดูแค่นี้นะครับ ขอบคุณคร
ขัอบคุณ
บ